สวัสดีครับ ผมเอฟกู๊ดคาร์นะครับ วันนี้มาอยู่กับเจ้า Honda Civic ek ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง Vtec นะครับ ดิสสี่ล้อนะครับผม คันนี้รวมๆถือว่าสวยมากครับ พร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันครับผม คันนี้เป็นสีบรอนซ์ทองนะครับ มีคิ้วหน้าคิ้วหลังมีเฮดแดงนะครับผม สีโดยรวม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แม็กเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับผม สีสันสวยเงาฉ่ำทั้งคันครับ เราดูภายในครับ ภายในเป็นหนังนะครับ สวยงามนะครับ เบาะเป็นกับเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ คอนโซลเป็นคอนโซลดำครับ สวยเงาฉ่ำทั้งคันครับผม เกียร์ติดครบนะครับผม วิทยุเครื่องเสียงเป็น Pioneer นะครับผม เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นเบาะกำมะหยี่เบาะผ้าเหมือนกันนะครับ สภาพสวยครับ สวยงามมาก ไม่มีขาดนะครับ ไม่มีซีด สวยครับ คันนี้ภายในสวยมาก เรามาดูห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องคันนี้เป็น Vtec นะครับผม ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับ แห้งๆ ไม่มีเยิ้มเลยนะครับผม หน้าเดิมนะครับ ท้ายเดิมนะครับผม คันนี้ห้องเครื่องผมมีเปลี่ยนถ่ายของเหลวระบบน้ำหล่อเย็นนะครับ เปลี่ยนถังหม้อพักให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็มีตรวจเช็คซีลยางฝาวาล์วเรียบร้อยแล้วนะครับ นี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องครับผมครับผม สตาร์ทที่เดียวติดเลยนะครับผม เครื่องแห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้มเลยครับผม เราฟังอัตราเร่งกันนะครับ เร่งดีนะครับ ไม่มีสะดุดนะครับผม ครับ คันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ พร้อมใช้งานภาษีหกหกนะครับ ใครสนใจก็แวะมาดูแวะมาชมมันก่อนได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า สอง หก สอง หก เอฟกู๊ดคาร์ดีให้บริการครับ